ครับนี่นะครับก็ติด อืมตามนะครับอ่าชีวิตของหมอลำนะครับเพื่อนอีสานบ้านเฮานะครับก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสไปบ้านคำศรีนะครับ ไปลำนะครับเบิ่งเพิ่นวิถีชีวิตเพิ่นนะครับ สิเป็นจั่งใด ก็โปรดติดตามนะครับก็ผมก็มีเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมอุปกรณ์เช่น เป็นขานะครับเป็นขาของเอ่อ ไลฟ์สดนะครับก็จะมีเพราะว่าช่วงยามหนาวนะครับยามหนาวมื้อนี้นะครับ ก็มื้อนี้ก็สิได้ไปรับ มือหมอแคนนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ไปกับพ่อฤทธิ์เสริกศรีครับอ่าแม่สมถวิลนะครับ
จ้า
ครับแม่มื้อนี้อ่าสวัสดีครับมื้อนี้
สวัสดีจ้า แม่หมอลำสมทวินเป็นล่ำมามื้อนี้กำลังจิแต่งตัวขึ้นรถไปบ้านคำศรีพี่น้องรอถ้าฟังเจอกันด้านหน้าที่เด้อแม่ครัวเด้
ไป
อ
มีหยังแหน่แม่แม่ไปเบิ่งมีไปไปเบิ่ง
อ่า มีมีมีของมีสุดมีหยังละ
ครับเพิ่นสิพาไปเบิ่งนะครับเบิ่งของเพิ่น
ของหมอลำหมอลอง
ครับ
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางนะครับ
แม่นกระเป๋าสุดหมอลำ
อืมเนาะครับเออครับ
กระเป๋าเดินทาง
มี
นี่เอาไปลงบ่เดี๋ยวไปดอกแต่ว่าแม่เดี๋ยวคน
อ๋อ
ไปเอากระเป๋าใหญ่อยู่พุ่นอีก
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย
เตรียมของนะครับ
มาทำหน้าถ้าอีพอไปเอาซ่องให้หมอกล่องก็จะไป
ไปพอขึ้นไป
บอกล่องหน้าไว้
ก็มีอุปกรณ์เครื่องไป
เอาเอาซ่องไปจะซื้อ
ไปขึ้นขึ้นไปเลยเออไปไปเลยเดี๋ยว ครับเตรียมไปรับหมอแคนนะครับก็ไป เออโอเคจัดจัดไหมนะ จัดไหม ครับ เปิดมันก็ได้โอ้ชุดเพชรนะครับเออโอเคครับ ครับ มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ คนเลย มีอุปกรณ์นะครับ ต่างๆนะครับ พอเรียนมาเลี้ยงนี่พ่อกันที่บ้านไหน
บ้าน คำศรีครับ
ครับงานหยังครับ
งานบุญกฐินครับ
ครับ
ของพระยศรีครับ
ครับ
แรก
ครับครับไปรับหมอแคนนะครับ
กกแจกกกแกงคุ้นพะนะ บ่มันนั่นตีบ่มันนั่นตีเสาไฟฟ้าแรงสูงนั่นนะ
ตัวคือ
อยู่นี่ผมบางหันผมอยู่หน้าวัดอยู่เด้
นี่แม่กูแรงสูงไปหัวพี่ไงพี่ไง
อยู่อยู่หน้าวัดเราตรงไปเลยบ่ อยู่หน้าวัดเราตรงไปทางไปเลยบ่
นั่นแม่นั่นแม่เขาหาแรงสุดท้ายนี่
อยู่หน้าวัดตรงไปเลยตรงไปจังซั่นตรงไป
นี่แม่พ่อนี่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 
หน้าวัดอยู่นี่แม่นบ่
ทางนี้บ่ก่อน นี่แม่เสาสุดท้ายเลยใช่ไหม
เสาสุดท้าย
แน่
เออมันมันก่อน
<laughs>
หน้าวัดตรงเลยเนาะก็ทีนี้ตัว
โอ้ยหน้าวัดพุ่นเพชรไว้หน้าวัดไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนความมากนี่แม่
อ่าหมอแคนนี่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 หมอแคนมาแล้ว
นั่นเด้มันเหลือลงมาน่ะเด้ ไปยังว่าเสาต้นนี้ยังว่า
อืมครับ
เอามันออกมาทางฝุ่นเนาะหันแล้ว
โอ้ย
มาหาหมอแคนนะครับ
โอ้ยแต่หูจักสิบ่ได้ยากที่หลังบ่ได้บอกยากเลย
เออ
หาหมอแค้น
เออหาหมอแคนเอาชื่อว่าจังไดครับพ่อหมอแคนหยังก็หมอแคนโค้ง
จะถามเพิ่น
เออครับ
ยังค่อยมัน
เออได้
มีสายาคนอยู่ดอก
เออ
อืม
ฮอดหม้องบ้านหมอแคนแล้วครับ ครับพ่อ โอ้
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาเอาจักบาทได้นี่
ครับ
สัมภาษณ์จักบาทให้หมอแค้นเพิ่นไทยครับ
แนะนำตัวนะครับ
หมอแค้นยังก็ผมก็ลืมซื้อไป
เออ
อาจารย์คำมีนิ้วท่อง
โอ้
อาจารย์คำยิ่งกระท่อง
ครับเนี่ยเนาะครับทีมงานเพิ่นไปนำกันนะครับ
นี่เราบอกมาสิซอย
เดี๋ยวให้ให้ร้านลูกนั้นถือซอย
นะครับกระเป๋าสิซอย
พอ
ผู้นำเพิ่นมีเก้าอี้นั่งเพิ่นพร้อมหมดนี่
อืม โอ้ครับ
ไปหาอยู่บ้านนึง
ใส่ละย่าอยู่ใส่ละ
พระไว้ย่าอยู่ป้าหุ่นแล้ว
ที่เอาบ่ประมาณมันเป็นอยู่นี่สวัสดีเพิ่นบ่มีไผ
ว้า
อืมแล้วพอขึ้นรถ
เอาเป็นหยังนั่นอีพ่อนั่นสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวร้านนั่งนั่งอยู่ไทยนี่นั่งนำกัน
นั่งน้ำกันหมดแล้ว
ครับ
แค่แค่มาพี่แค่
โอ้
เอาแก้นพ่อสิเอา
มันนั่ง ให้มือกวางนั่งข้างหลังเด้อ
ผมผมนั่งนั่งนั่งกับเพิ่น
อีผมไปนั่งข้างหน้ากับอีพ่อ
ครับแม่น
หมอแค่ไหนหมอแค่ไหนลูกเขาคนใช่ได้ปะ
ได้ได้มาพอมาพอพอ
ก็ได้แล้วแต่มันถนัดบ่ละข้างหน้า
มา มาพอ
ถือถือถือเอา
ขนาด
น้ำเดี๋ยวผมเดี๋ยวร้านถือ
ขนาดที่ที่ทั้งนาก็ได้
ครับ
มันเป็นรถตอนเดียวแม่พอมันก็เลยว่า
อืม โอเคครับ
เอาไปหางอีหลังจะ
ออกไปมองมามาหันบ่ นั่นไปบอกเขามามาหันจะออกไปหันเก่าเลยกันจะขึ้นไปหมองเก่า
เตรียมเดินทางออกไปเนาะครับก็มีผลิตครับพอหมอแคนเนาะ ไปครับ ฮอดบ้านแล้วครับฮอดบ้าน
ไปครับ
ครับ นะพ่อ
ครับ